สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่อู่ช่างบินเหมือนเดิมนะครับ วันนี้รถผมคัน D-Max นะครับ เบรกหน้าซ้ายนะครับ มันติดนะครับ น่าจะเป็นที่ลูกยางนะครับ ลูกยางที่ลูกสูบครับ มันติดนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ขอช่วยช่างบินนะครับ ให้ช่างบินช่วยจัดการให้นะครับ เดี๋ยวให้น้องๆถอดล้อก่อนนะครับ ว่า อาการจะเป็นยังไงนะครับ
ต้านมา
ถอดล้อออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวก็บีบสายน้ำมันเบรกไว้ก่อนนะครับน้ำมันเบรกจะได้ไม่รั่วออกมานะครับ แล้วก็ถอดคาลิปเปอร์ออกมานะครับ เพื่อจะเอา คาลิปเปอร์ออกมาแล้วก็ทำการล้างลูกสูบดูยางดูอะไรที่มันหลุดหรือมันขาดหรือมันเสื่อมสภาพเพื่อเปลี่ยนนะครับ นี่เป็นรถ D-Max นะครับ รถ D-Max แต่ว่า ใส่คาลิปเปอร์4 pot นะครับ แล้วก็จานใหญ่นะครับ เบรกชุดนี้นะครับ ช่างบินก็เป็นคน ทำให้นะครับ แปลงคาลิปเปอร์ให้ทำจานแปลงจานอะไรให้นะครับ เหตุผลที่ไม่ใส่ 3UZ หรือว่าของอะไรอาริโซก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าเหมือนที่บอกนะครับ บ้านผม อยู่ ตัวอำเภอนะครับ อะไหล่พวกนี้มันจะหายากไม่เหมือนของรถทั่วไปอันนี้ของจานวีโก้นะครับวีโก้ตัวสูง แล้วก็ โทษทีครับคาลิปเปอร์ของวีโก้ตัวสูงนะครับ แล้วก็จานเนี่ยของ MU-X นะครับ ขนาด 300 มิลนะครับ เวลาเสียหายยังไงก็หาอะไรง่ายนะครับ
บ่อนยังไม่เลย ยังไม่
นี่นะครับ สภาพคาลิปเปอร์นะครับ เดี๋ยวน้องเขาก็จะทำการล้างนะครับ ล้างออกให้หมดนะครับ แล้วก็แกะลูกสูบ นะครับ แล้วก็เปลี่ยนพวกยางพวกนี้นะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวล้างก่อน
เดี๋ยวก่อนรอรักต้องตัวก่อน แล้วก็ถูก ได้กันยัง ตอนจริงๆอะพอถึง
นี่เอาลูกสูบออกนะครับจากตัวคาลิปเปอร์นะครับ ออกหมดเลยนะครับ4ลูก เนี่ยครับทำความสะอาดข้างในลูกสูบนะครับ ทำแบบนี้นะครับทั้ง4ลูกเลยนะครับแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูลูกสูบของลูกสูบน้องเขากำลังเคลียร์อยู่นะครับ ด้านนี้น้องอีกคนนะครับก็ทำการนะครับ ทำความสะอาดลูกสูบนะครับขัดลูกสูบนะครับที่เป็นคราบเป็นตามดนะครับให้เรียบร้อยนะครับทั้ง4ลูกนะครับ น้องอีกคนก็เหมือนในคลิปเมื่อกี้ครับกำลังทำความสะอาดตัวคาลิปเปอร์นะครับส่วนฝั่งนี้ก็ทำความสะอาดลูกสูบให้เงาวับให้ไม่มีรอยไม่มีคราบไม่มีอะไรไม่มี เขาเรียกว่าตามดอะไรนะครับ ก็ประกอบตัวยางนะครับเข้ากับตัวลูกสูบทั้ง4ลูกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็ เอาประกอบเข้ากับคาลิปเปอร์นะครับ ผมพยายามถ่ายทุกขั้นตอนให้นะครับโดยละเอียดนะครับเท่าที่จะ ถ่ายให้ได้ครับบางครั้งก็ลืมนะครับคุยกับช่างบินจนลืม <laughs> นี่นะครับ4ลูกครบแล้วเดี๋ยวก็ใส่ปริ้นใส่อะไรนะครับ อันนี้คือจระบีสีชมพูนะครับสำหรับ ใช้ทากระบอกลูกสูบโดยเฉพาะนะครับ อุปกรณ์พวกยางนะครับ เสื้อคาลิปเปอร์มาแล้วนะครับ ประกอบนะครับ ตัวลูกสูบตัวยางใหม่นะครับเข้าในคาลิปเปอร์นะครับโครงคาลิปเปอร์ นี่นะครับประกอบนะครับ ของใหม่นะครับเข้าทั้ง4ตัวแล้วนะครับแล้วก็ประกอบคาลิปเปอร์นะครับแล้วเดี๋ยวก็เอากลับเข้าไปในใส่ที่ล้อที่เดิมนะครับ ประกอบเรียบร้อยนะครับใส่ผ้าเบรกใส่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวขั้นตอนการไล่ ลมนะครับออกจากระบบเบรกนะครับ
เอาก่อน ติดเครื่องนี้กัน ติดเครื่องติดเครื่อง เอายัง เอาเยี่ยม เอายัง เอาเยี่ยม เอายัง เอาเยี่ยม เอาได้ป่ะ
เรียบร้อยนะครับสำหรับภารกิจนะครับในการ แก้ปัญหานะครับเบรกติดเนื่องจากว่า ตัวชุดซ่อมนะครับมันหมดสภาพนะครับแล้วมันก็เลยทำให้ฝุ่นอะไรเข้าไปอัด นะครับ ก็ทำความสะอาดล้างคาลิปเปอร์นะครับแล้วก็เปลี่ยนชุดซ่อมนะครับก็เรียบร้อยนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ เปลี่ยนนะครับชุดซ่อมนะครับแก้อาการเบรกติดนะครับของ D-Max นะครับแต่ว่ารถผมคันนี้ใช้จาน m ิ X นะครับกับ คาลิปเปอร์ของ Vigo ตัวสูงนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณช่างบินนะครับแล้วก็น้องๆนะครับที่ช่วยทำรถให้นะครับรัดคิวให้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยครับรถเต็มเลยนะครับผมก็บอกช่างบินว่าช่างบินช่วยทำให้หน่อยนะครับขอคิวหน่อยนะครับตรงนี้ต้องขอบคุณช่างบินและน้องๆด้วยนะครับก็แนวทางสำหรับในการแก้ปัญหาเบรกติดนะครับของ D-Max ที่ใส่จาน m ิ X แล้วก็คาลิปเปอร์ Vigo ตัวสูงก็ประมาณในคลิปนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ